สมกับการรอคอยกันหรือเปล่ากับการเปิดตัวสมาชิกคนสุดท้ายที่ทุกคนจับตามองกันที่สุดอย่างริต้าคานิสกาส่วนตัวผมว่าส่วนตัวผมว่าก็ทำออกมาได้ดีเลยคิดว่าหลายๆคนก็คงจะชอบกันริต้าคานิสการาชาแห่งก๊กคันและยังเป็นผู้พิพากษาสูงสุดในช่วงต้นของตอนเธอก็เป็นคนจัดการกับพวกบักน่ารักได้ด้วยตัวคนเดียวก็เรียกว่าแข็งแกร่งไม่เบาเลยส่วนอีกด้านของริต้าก็คือเมื่อเธออยู่ในห้องเพียงคนเดียวเธอก็จะพูดคุยกับตุ๊กตาที่มีชื่อว่ามบฟุนซึ่งในห้องก็จะมีมบฟุนเต็มไปหมดอันนี้ก็จงใจให้ดูคล้ายกับตุ๊กตาซิลเวเนียนนะครับและคนที่เอาตุ๊กตามบฟุนไปทำการ resale แพงๆก็โดนริต้าพิพากษาจนต้องจำคุกไปเรียบร้อยแต่ทำไมริต้าถึงชอบหมกฝุ่นนั้นทางทีมงานก็บอกกันว่าเหตุผลนั้นจะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึงกันอย่างแน่นอนอีกจุดที่น่าสังเกตกันก็คือห้องของริต้าดูไม่ค่อยเป็นระเบียบแตกต่างจากบุคลิกของเธอที่ดูเป็นคนเข้มงวดนะครับริต้าได้เดินทางไปยังรอบโลกตามหาความจริงด้วยสองขาของตนเองรับฟังเสียงของผู้คนทำให้ริต้าถูกเชื่อมั่นในฐานะของราชาและหัวหน้าของผู้พิพากษาสูงสุดเรื่องหนึ่งที่ทุกคนก็น่าจะถูกใจริต้ากับการตบหน้าลาเคลสแล้วก็บอกว่ามียุงอยู่บนหน้าเรียกว่ามุกอย่างกับหนังซิทคอมนอกจากได้ตบหน้าแล้วก็ยังได้เลือดไปตรวจ ดี เอ็น เอ กันอีกด้วยสองเด้งกันเลยทีเดียวในตอนนี้ก็เรียกได้ว่าได้แปลงร่างกันแบบครบทีมพร้อมกันแต่ไม่ได้ยืนเรียงแถวกันเพราะกิระโดนยันมะถีบสกอนแถมยังไม่ได้พูดชื่อทีมด้วยแต่ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็มากันครบทีมไม่ได้ช้ามากกันแบบดงบราเธอร์สนอกจากนี้สมาชิกทุกคนก็ได้ขึ้นไปขับหุ่นคิงโอเจอร์กันครบอีกด้วยความน่าสนใจก็คือห้องบังคับของแต่ละคนก็จะอยู่คนละส่วนตามชูกอดประจำตัวซึ่งที่แปลก็คือปาปิยองโอเจอร์ห้องบังคับไปอยู่ที่ดาบกันซะงั้นพอคิงโอเจอร์ทำดาบหลุดก็เหมือนทำอะไรไม่ได้กันไปเลยผมเองก็ไม่นึกว่าจะเล่นมาทางนี้กันนะครับและด้วยความที่เป็นช่วงแรกทีมเวิร์กก็ยังดูไม่ค่อยจะมีก็เลยมีการทะเลาะกันบ้างดูแล้วก็นึกถึงคาเมเดอร์เดนโอไคลแม็กซ์ฟอร์มกันเลยแต่พอความรู้สึกของทั้งห้าได้รวมกันเป็นหนึ่งก็ทำให้คิงโอเจอร์สามารถใช้ท่าไม้ตายออกมาได้ตรงนี้ได้สังเกตกันไหมครับว่ายังไม่มีชื่อท่าไม้ตายพอไม่มีชื่อท่าก็แอบดูเงาๆอยู่เหมือนกันและเรื่องที่เป็นไฮไลท์ในตอนนี้เลยก็คือการเปิดเผยว่าตัวจริงของกีระก็คือหนึ่งในราชวงศ์ของชูก็อตดำกิระฮาสตีริต้าได้ทำการสืบค้นข้อมูลของเรนโบว์จูรุริล่าแล้วก็พบว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่มันกลับมีเขียนอยู่ไว้ในบันทึกของปราสาทคอเคซัสคาบูโต เมื่อสิบปีก่อน ณ ช่วงเวลานั้นกีระในวัยเด็กกำลังกินเรนโบว์จูรุริล่าและลาเคลสในวัยเด็กก็กำลังมองดูเขาทำไมลาเคลสผู้ที่ลูบหัวกีระอย่างอ่อนโยนถึงได้กลายเป็นราชาที่โหดเหี้ยมกันไปได้จากความจริงนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้กีระสามารถใช้ดาบโอเจอร์คาลิเบอร์กับชูกอโซได้และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้มันเพื่อปกป้องประเทศในฐานะหนึ่งในราชวงศ์ของชูกดำเอาล่ะครับตรงนี้ผมว่าหลายๆคนก็อาจจะสงสัยกันนิดหน่อยที่ยันมะบอกว่าตัวดาบนั้นมีระบบรักษาความปลอดภัยระดับสูงอยู่และกีระก็สามารถเข้าถึงมันได้ซึ่งมันไม่ได้สามารถเจาะระบบกันได้ง่ายๆก็แปลว่ากีระมีเชื้อสายของราชวงศ์กันอยู่แล้วก็วกกลับมาที่ยันมะที่เขาไม่ได้เป็นคนในราชวงศ์เป็นเด็กในสลัมที่ไต่เต้าขึ้นมาด้วยซ้ำแล้วเขาใช้ดาบเล่มนี้ได้ยังไงกันล่ะจากข้อมูลในนิตยสารก็บอกกันว่ายันมะเป็นคนที่สร้างอุปกรณ์ต่างๆให้กับคิงโอเจอร์ก็พอเดากันได้ว่าดาบโอเจอร์คาลิเบอร์ก็อาจจะเป็นของที่ยันมะสร้างขึ้นมาก็ได้นะครับแล้วทำไมกีระถึงดูจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้เลยผมเดาว่าก็น่าจะเป็นเพราะเรนโบว์จูรุริล่าที่พอกินไปแล้วอาจจะถูกลบความทรงจำไปเลยก็ได้และที่น่าสนใจก็คือปกติรัชทายาทคนโตก็มักจะได้สิทธิ์ในการขึ้นครองราชย์ก่อนอยู่แล้วแล้วเขาจะกำจัดกีระไปทำไมตอนนี้ก็มีคนเดาว่าหรือจริงๆแล้วลาเคลสอาจจะต้องการปกป้องกีระจากอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าหรือถ้าไม่ใช่ก็อาจจะมีคำทำนายว่ากีระจะกลายเป็นราชาผู้ชั่วร้ายเพื่อมาล้มล้างบัลลังก์ก็ได้ทางทีมงานก็บอกกันว่าต่อจากนี้เรื่องราวของราชวงศ์ชูกดำกำลังจะเริ่มเปิดฉากขึ้นความน่ากลัวของลาเคลสก็จะยิ่งมากขึ้นอีกด้วยซึ่งลาเคลสก็จะได้แปลงร่างเป็นนักรบสีเงินโอคุวังตะโอเจอร์ดาบที่เขาใช้ก็คือโอเจอร์คาลิเบอร์ซีโร่นอกจากนี้ลาเคลสก็ยังจะได้มีตอนพิเศษที่มีชื่อว่าความลับของราชาลาเคลสราชาลาเคลสสวมเกราะแห่งราชาโอคุวังตะโอเจอร์ส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่การได้อำนาจกำลังจะถูกเปิดเผย spin-off ตอนนี้จะเริ่มฉายผ่านทางช่อง YouTube ของโตเอในเวลา สิบโมงของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้สำหรับคนดูนอกญี่ปุ่นอย่างเราๆก็ต้องอาศัยมุดเข้าไปดูกันนะครับอีกจุดที่ผมเห็นหลายๆคนก็สังเกตกันก็คือจังหวะการบุกของบักน่ารักมันค่อนข้างจะเป๊ะกันเกินไปอย่างตอนนี้พอลาเคลสบอกที่อยู่ของกอสกอเปียนพวกบักน่ารักก็รู้กันทันทีลาเคลสกับบักน่ารักจะแอบร่วมมือกันหรือว่าจริงๆแล้วพวกเขาจะมีไส้ศึกกันหรือเปล่า แล้วใครจะเป็นไส้ศึกกันล่ะก็มีคนที่พบข้อมูลที่น่าสนใจมานะครับนั่นก็คือชื่อเต็มๆของโบชิเมามือซ้ายของลาเคลสก็มีที่มามาจากคิโบชิมาอุนกาซึ่งแมลงชนิดนี้ก็เป็นสายพันธุ์ของแมลงจำพวกมวลที่มีชื่อเรียกภาษาญี่ปุ่นว่าคาเมมูชิซึ่งคำว่าคาเมมูชิพอสลับคำก็จะกลายเป็นชื่อมือขวาของเดสนารักที่แปดคาเมจิมนั่นเองก็เลยเกิดทฤษฎีขึ้นมาว่าหรือสองคนนี้อาจจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าหรือโบชิเมาอาจจะเป็นลูกน้องของคาเมจิมก็ได้ซึ่งในตอนนี้พวกบักน่ารักก็ได้หนึ่งในสามมหาเทพของ จี คิว ก็สกอร์เปียนกันไปแล้วผมก็หวังว่าต่อจากนี้พวกฝั่งตัวร้ายก็น่าจะมีบทบาทกันมากยิ่งขึ้นนะครับจะว่าไปผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกปีศาจของบักน่ารักที่มีพลังของแมลงกำเนิดมาได้ยังไงอยู่เหมือนกันในตอนต่อไปราชาแห่งก๊กคันและผู้พิพากษาสูงสุดริต้าที่ทุกคนต่างรับรู้ในความเยือกเย็นได้รับตัวกีระที่มีโทษถึงชีวิตมาทำการไต่สวนแต่ผลลัพธ์กลับออกมาผิดคาดการสืบสวนของริต้าได้เปิดเผยว่ากีระคือเจ้าชายแห่งราชวงศ์ชูก็อตดำกีระตั้งเป้าหมายที่จะเอาชนะลาเคลสที่กำลังกดขี่ผู้คนกลับไปสู่ชูก็อตดำในฐานะขององค์ชายการพบกันแห่งโชคชะตากับพี่ชายลาเคลสแต่ลาเคลสกลับต้อนรับกีระเป็นอย่างดีนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่และหนึ่งในสามมหาสมบัติของ จี คิว ก็สกอร์เปียนที่ได้ตกอยู่ในมือของบักน่ารักพวกมันก็ได้เริ่มแผนที่จะทำให้ จี คิว ตกอยู่ในก้นบึ้งแห่งความหวาดกลัวในตอนการกลับมาขององค์ชายไฮไลท์ของตอนหน้าก็แน่นอนว่าก็คือการเผชิญหน้าของพี่น้องและการแปลงร่างของลาเคลสเป็นโอคุงาตะโอเจอร์นั่นเองจากตัวอย่างก็ดูเหมือนว่าจะมีการแย่งกันควบคุมคิงโอเจอร์กันหรือเปล่าและพวกบักน่ารักเองก็ดูจะมีบทเยอะด้วยนะครับและก็ขอทิ้งท้ายกับข่าวสั้นจาก วี ซี Next เซนไคเจอร์ versus ดงบราเธอร์ส กับผู้ที่แปลงร่างเป็นคิไคคิก็คงไม่ต้องเดากันมากเพราะว่าเขาก็คือโอโนะมิโนรุผู้ที่กลายร่างเป็นฮิโตสึคิมาแล้วถึงห้ารอบในคราวนี้เขาก็จะแปลงร่างจากความปรารถนาที่อยากจะเอาชนะทาโร่นั่นเองผมก็เคยคิดเล่นๆเอาไว้แต่ก็ไม่นึกว่าจะมาจริงกันนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก King Ohger ตอนที่ห้านี้การเปิดตัวสมาชิกคนสุดท้ายริต้าคานิสกาถูกใจกันไหมแล้วคิดว่าทางฝั่งของมนุษย์จะมีไส้ศึกกันหรือเปล่าก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ